สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่อีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิมาก้อยหมูสามชั้นพี่น้อง ย่างมาเมื่อกี้ ย่างแล้วก็ซอยใหญ่น้อยก็ตามใจมักเลยพี่น้อง เอามาก้อยกันเลยพี่น้อง ก้อยแซบๆหมูสามชั้น มักแบบใดก็ใส่ลงไปพี่น้อง
Okay.
พริกผงลงไป ข้าวคั่วพี่น้อง นาว ผงชูรส ตอนย่างก็เอาโห้ยเกลือเล็กน้อยอะไรพี่น้อง ตอนย่าง ใส่น้ำปลาร้านำพี่น้อง เล็กน้อย น้ำปลา อย่าเพิ่งใส่หลายพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเค็ม คลุกเคล้าเลยพี่น้อง เอาถุง สวมมือเอามันจะง่าย มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อนพี่น้องชิมรส เป็นไงน้อง ลืมผงนัวสะพอ <laughs> ผงนัวเนาะนำไปใส่
ใช่ครับ
ใส่หรือเปล่า
อืม
<laughs> ใส่ผงนัวอีกพี่น้อง พริกซ้อน ก้อยแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย อันใดที่มันสิแซ่บก็ใส่ไป ชิมอีกก่อน เพื่อซิมแซ่บเดี๋ยวยันเบิดอยู่ ในการละเอามะนาวใส่อีกนิดหน่อย อันนี้ก็ หอมซอยพี่น้องแล้วก็หอมหัวแดงนำซอยไว้แล้วก็พริกสด ใบมะกรูด ซอยพี่น้อง เครื่องหอม นี่คลุกเบาๆอ่ะนะ เดี๋ยวมันพักสิซ้ำนะพี่น้อง เดี๋ยวจะบ่แซ่บ โอ้ยจัดการ ใครมักเผ็ดก็เติมได้พี่น้อง พอดีเลยพี่น้องแซ่บอร่อย มาเริ่มมากินก้อยหมูน้ำกันค่ะก้อยหมูสามชั้นพี่น้อง แซ่บแซ่บ เมนูอาหารเช้ามื้อนี้พี่น้อง ก้อยหมูสามชั้น แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บพอดีเลย มาเด้อสุขูสุคนพี่น้องมากินด้วยกันค่ะ